ตอนวันนี้รถไม่ห่างกับไทยงูกับทุ่งท้องอยู่
ครับผม
แต่บอกเคยถึงผู้ไทยบันนี้
แต่มือพี่ถนัดไอ้คุณไปแบบ
ไอ้คู ไอ้สู
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าตีหีอย่าตีหี
โอ้ เพื่อนมวยบอกคำหยาบ
โอ้ยหนีไปเนี่ยสู
เฮ้ย
เสือ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไปแต่เอวกับพ่อก็ต้องใส่อารมณ์ อย่ากัดปาก มึงกับที่พ่อยืนเนี่ยมันไว้บนหินยืนได้อยู่ เราต้องให้นักดนตรีเอาขึ้นใช่ไหมคะ คันไอบอลไปยืนกระทวงหัวปั๊บคนแล้ว มีความไม่อยากกลับบ้านเกิด
เคยถือจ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 อเคยถือจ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 อเขาก็
โอกาสหน้าพบกันใหม่ คุณยุ้ยพี่ชัยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขสุขคนค่ะ ใหม่นะคะ รอบนี้มีวิตามิน B12 สูงขึ้นกว่าเดิม 4 เท่านะคะอย่าลืมอุดหนุน เอาขอเสียงคนจะได้รถใหม่เนี่ย ขอให้มันหมานส่งข่าวน้ำในเด้อค่ะเด้อสำหรับวันนี้นุชปทุมทองและวงศิวกรทำหน้าที่เพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย ขอให้พี่น้องร่ำรวยเงินทองค่ะสุขกายสบายใจ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ป้า
ขออนุญาตเก็บภาพสวยๆไว้ ใครคือเจ้าของรถไฟฟ้าคันใหม่ คันที่ 27 ของคาราบาวแดงชูมือขึ้นมา ผู้ใดบ่มีผัว สู้มือสูงสูงพี่น้อง สู้ สู้มือ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนุชปทุมทองด้วยครับ เย้ สุดยอดมากนี่มหัศจรรย์
เดี๋ยวเราเก็บไว้รอคันหน้าแล้วกัน คันนี้เอาไว้ก่อนช่วงนี้มาพบกับ เราสี่คนค่ะก็นะคะสำหรับพี่ๆแท็กซี่ที่ลงทะเบียนกันไว้ค่ะกับค่า
ด้านหน้านะครับเดี๋ยวใครที่เป็นผู้โชคดีนะครับจุดลงทะเบียนสำหรับรับค่าการ์ดจะอยู่ด้านซ้ายมือผมนะฮะกองอำนวยการตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะประกาศราย
ใช่
คุณดวงคำแสนหลวง
ยินดีด้วยนะครับ
คุณดำรงเถาวันแก้วครับ
ประกาศไปแล้วเมื่อกี้นะฮะ
ลำดับที่36
จบจรัสสิงห์ครับ
ลำดับที่38
ไปเลยค่ะ41ถึง45
ที่41ขอแสดงความ
พรดีสันเทียครับ
คุณหานชัยสวัสดิ์ถนอมค่ะ
คุณราเชนชัยปัญญาค่ะ
49คุณวรโชติตาทองครับ
และยินดีกับลำดับที่50นะคุณฤทธิรงค์บุญเจิด
เอาละค่ะก็
ขอแสดงความยินดี
รู้ว่าเป็นรายชื่อของตัวเองนะคะก็สามารถไปตรวจสอบได้แล้วก็ติดตั้งกองบริการได้เลยนะคะ
ครับด้านซ้ายมือของพวกเรา
เราจะเข้าสู่ช่วงของการลุ้นรถแท็กซี่ไฟฟ้าป้ายแดงคันที่27
นี่ ผู้โชคดีทั้ง9ท่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่
ขอเสียงปรบมือต้อนรับตัวแทนทั้ง9ท่านหน่อยค่ะ
เย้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 
เดี๋ยวเราลงไปหาผู้โชคดีกันดีกว่าค่ะ
เรียนเชิญครับสาวแดง
มาเลย
โอ้โห
แต่ละท่าน
และแล้ว
หลายท่านตื่นเต้น และก็ลุ้นระทึกเหมือนมาจากจังหวัดไหนคะ มหาสารคามขอเสียงเลยค่ะ
มหาสารคาม มหาสารคามน้ำราชสีมา
ราชสีมา
นึกว่าจะเล่นมุก
ถูกโคราชมาเอง
พี่ปีชามาจากจังหวัดอะไรคะพี่
สุพรรณบุรีครับ สุพรรณบุรี ภาคกลางมาแล้วฮะ วิไลครับ
พี่ไลจากจังหวัดอะไรคะพี่ไล
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์โอ้โห บุรีรัมย์มาสองโคราชก็มาสอง
นั่นน่ะสิ
ไม่แค่ด้วย
ใช่เอาละค่ะช่วงนี้ส่งเสียงเป็นกำลังใจให้กับตัวแทนทั้ง9ท่านหน่อยได้ไหมคะ
ขอเสียงดังๆ
ค่ะซึ่งในวันนี้นะคะตัวคุณกมลดิษฐ์สมุทรโคจรนะศูนย์กุญแจในช่วงนี้เรียนเชิญค่ะ
พี่ๆทั้ง9ท่านจะมีโอกาสได้ลุ้นนะครับคนละหนึ่ง
เอาละค่ะเมื่อเสียงแตรที่สามารถสตาร์ทรถแท็กซี่ ไปคละรวมกับกุญแจดอกปลอมอีกค่ะ เรียนเชิญค่ะ
กุญแจดอกปลอมเตรียมไว้แล้วนะคะ
อีกรอบหนึ่ง
ลงมาแล้วนะในกล่องนี้
และระหว่างนี้ค่ะเราจะทำการจับลูกบอลหมายเลขขึ้นมาค่ะเพื่อสุ่มค้นหา
ขับขี่กลับบ้านได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
แต่ถ้าทั้ง9ท่านนี้
ต่อครับ
มีตัวแทนอีกหนึ่งท่านแต่ต้องอยู่ภายในงาน
ค่ะ
ใช่แล้ว
เราต้องสตาร์ทให้ติดดู
กำลังทำการประกอบกุญแจ
ในดอกปลอม
ใช่
นะคะตอนนี้ตัวแทนของเราก็นึกหมายเลขในดวงใจไว้ได้เลยว่าจะเลือกหมายเลขไหนนะคะ
เล่นของนะ
จับลูกบอลหมายเลขขึ้นมาค่ะ
ปรบมือนะครับ
แล้วค่ะหมายเลขแรกนะคะ โอ้ลูกชายยังไม่รู้อยู่ตรงไหนหมายเลข6นะคะชูขึ้นสูงๆแล้วเดิน
ชูขึ้นสูงๆเหมือนนี้นะครับ
ด้านนี้นะคะ
หมายเลข6เช่นกันครับ
ลุ้นรถให้กับทุกท่านได้ทราบกันก่อนค่ะเมื่อตัวแท เลือกกุญแจที่แผ่นป้ายแล้วนะคะ จะต้องมัดจะพูดว่าคาราบาวแดงโฉมใหม่ เท่าเดิม และให้ตัวแทนพูดว่า มีวิตามิน B12 สูงเท่า พูดให้ถูกต้องและชัดเจนแบบนี้นะคะป้ายแดงค่ะนี้นะคะ เจ้าหน้าที่จะชูธงสีแดงแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะสำหรับใครที่สตาร์ทไม่ติดวัน
ตัวแทนทั้ง 9 ท่านก็ได้
พร้อมแล้วขอสัญลักษณ์คาราบาวแดงค่ะ คาราบาวแดงโฉมใหม่ป่า10 บาทเท่าเดิมชัดเจนประจำที่รถเลยค่ะ
ขอกองเชียร์
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่า คุณสมพงษ์สาลาด กับกุญแจหมายเลข6จะได้เป็นเจ้าของรถแท็กซี่ไฟพร้อมแล้ว ค่ะ ติดและบีบแตรเลยนะคะ ติดไหมคะ ว่ายังไงคะทีมงานคะติดไหมคะ ว่ายังไง ติดไหมคะ ติดไหม ติดไหม ยังไม่ติดค่ะ
โอ้โห
ทางนี้ดีใจใหญ่เลยค่ะ
ฝั่งนี้ถึงก็มีท่า
เอาละค่ะ กลับบ้าน 5,000 บาท
ค่ะ
แจขึ้นค่ะ และมืออีกข้างทำสัญลักษณ์เจนประจำที่รถแท็กซี่เลยค่ะ
เตะไป
แจหมายเลข5ซี่ไฟฟ้าป้ายแดงคันนี้หรือไม่ สตาร์ทเลยค่ะ ติดและบีบแตรเลยนะคะ ได้ไหมคะขยับนิดนึงค่ะ ได้ไหมคะทีมงานค่ะช่วยตรวจสอบ เก็บกุญแจ
เบอร์ 3นะครับจับกุญแจเบอร์
ถอนหายใจเลยที่พวกยืนแถวอยู่
ดูค่ะ
แทนหมายเลข
สัมภาษณ์ก่อนพี่พิชา มาคนเดียวไม่เป็นไรมีเพื่อนๆพี่แท็กซี่คอยให้กำลังใจอยู่ วันนี้ตื่นเต้นไหมคะพี่
ตื่นเต้นมากครับ
มีความมั่นใจแค่ไหนว่าเราจะสตาร์ทรถติดครับ
อยากได้ครับ
ค่ะเลือกหมายเลขไหนครับ
หมายเลข 7ครับ
หมายเลข 7นะคะ
นี้เลย
ที่จะเป็นอะไร
ตัวเองพร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้วขอสัญลักษณ์คาราบาวแดงค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยแล้วก็ชูกุญแจขึ้นด้วยนะคะ คาราบาวแดงโฉมใหม่ อร่อยยิ่งกว่า 10 บาทเท่าเดิม
มีวิตามิน B12 สูง 4 เท่าครับ
ถูกต้องชัดเจนประจำที่รถแท็กซี่เลยค่ะ
ขอเชียร์ขอเสียงหน่อยแล้วกองเชียร์
จะได้เป็นเจ้าของรถแท็กซี่คันนี้หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้ว สตาร์ทเลยค่ะ ติดและบีบแตรเลยนะคะ ติดไหมคะ ว่ายังไงคะ ติดไหมทีมงานค่ะช่วยตรวจสอบด้วยค่ะ ติดไหมคะ ว่ายังไงคะ ติดไหม
มาคนเดียวก็มีกำลังใจนะคะ วันนี้
ดีครับผม
หมายเลข 4นะคะถ้าพร้อมแล้วหยิบกุญแจหมายเลข 4แล้วเดินไปหาพี่มัดได้เลยค่ะ
มาเลย
รอยยิ้มที่สดใส
ตื่นเต้น ใจจะขา แล้วโอ้โห
เอาขอเสียงให้กับ
ติดแตรเลยนะคะ
ติดไม่ติด ติดไม่ติด
ตอบด้วยค่ะ ติดไหมคะว่ายังไงคะ ติดไหม
หมายเลขอะไร
หมายเลข8เหรอ
พร้อมแล้วคาราบาวแดง ถูกต้องชัดเจนประจำ
โซนนะครับ
ถ้าติดแล้วบีบแตรเลยนะคะ ติดไหมคะว่ายังไงคะ ติดไหมติดไหมทีมงานค่ะช่วยตรวจสอบด้วยค่ะ ติดไหมคะ ติดไหมคะว่ายังไงคะ
และลูกบอลหมายเลขกันไปค่ะ